เฮ้ย โทษทีครับผม ก็ สัปดาห์นี้คงไม่มีอะไรหรอกครับก็มันก็จะเป็นสตรีม ไอ Aigis ประจำสัปดาห์นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นสัปดาห์ที่แบบว่ายังไงล่ะ ว่าง ว่างมากเลยฮะท่านผู้ชม เอาว่าเราก็มาทำอะไรแต่อย่างดีกว่าเดี๋ยวก่อนดี ซึ่งสตรีมนี้คุณจีคุณจีจะไม่แชร์แล้วกันนะเพราะว่าคุณจีก็เล่นเรื่อยๆแล้วกัน โอเค ไม่ดิสตรีมนี้คุณจีมาแค่แป๊บเดียวแหละเพราะเดี๋ยวคุณจีไปเล่น Tower of Fantasy ต่อแหละ อ่ะฮะซึ่งวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณจีจะมาสตรีมทีวันเสาร์เลยก็ได้นะเอาจริงอะ เพราะว่าวันเสาร์มีด่านที่ลงเยอะอยู่แต่สำหรับวันนี้ก็มันจะมีแค่สองด่านนะคือด่านฟาร์ม ของขวัญตัวละครหญิงกับของขวัญตัวละครชายอ่ะฮะ โอเค อ่ะเอาว่าเรามาฟาร์มไม่ไม่ไม่เรามาเล่นดิเรามาสตรีมสั้นๆแบบว่าเอออัดคลิปเป็นวิธีแล้วกันนะ <laughs> เอออย่าเพิ่งว่ากันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวผิดด่านก็เออผิดด่านผิดด่านโทษที เพราะว่าเพราะว่าเรามาลงด่านเป็นวิธีกันละกันนะแล้วก็มาโม้นิดนึงว่าวันนี้คุณจีไปประสบพบเจออะไรบ้าง ซึ่งเรื่องแรกที่คุณจีไปดูอัปเดตมาเลยก็คือแบบว่าไงล่ะเขาอัปเดตตัวละครใหม่อ่ะเป็น ไม่ใช่ตัวละครใหม่มันเป็นตัวละครฝั่งจีนนี่แหละเพิ่งเขาเพิ่ง คิดประเภทตัวละครออกมาได้นะว่าเป็นตัวละครประเภทอาณาจักรดอกไม้อะไรประมาณเนี้ย อาณาจักรดอกไม้สำหรับไทยคือจีนนั่นแหละอ่าฮะถ้าพูดถึงแดนตะวันออกก็ต้องเป็นญี่ปุ่นแล้วนะอืม พูดถึงอาณาจักรทะเลทรายก็ตะวันออกอะไรก็ว่าไปอ่ะ โมไว้ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวนะมึงเอาไปเชียร์ดิมาลงด่านเลยเหรอโอ้ยจะบ้า โอเค รู้สึกว่า เออ อืมเดี๋ยวเอาเอฟต้าเอฟต้าลงสนามหมดเลย อืม เจอเจอโกเลมนี่ไปไม่เป็นเลย โอเคเดี๋ยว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  โอ้ยเกือบแล้วไง เรียบร้อย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโซมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเอ้ยวางเจคนนี้ก่อน จีก็คุณชื่อลืมชื่อเห็นเห็นเห็นโกเลมแล้วกูลนโทษที <laughs> ลนชิบหายเลยเดี๋ยวเอา เอาพี่ พี่เทพี่หลอดเท่คนนี้ลงมาก่อน รอชาร์จนิดนึงนะ โทษทีนะเจอไอ้เชียนี่ไปไปไม่เป็นเลยแหละ เอื้อสลบ อยู่ก่อนดูนี่พกไอชามาด้วยดีกว่า อ่าพี่พี่ลนลิงโกเลมเลย เห็นเขาถ่ายไปของชาย โอ้โหสมุดเลยแล้ว เดี๋ยวหยุดเคลื่อนไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววางแข่งตัวโอเค คิวก่อนอืมเดี๋ยว เคลื่อนย้ายตา เดี๋ยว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 ชิบหายแล้วชิบแล้วเฟเดริก้าเออเดริก้า อ่าเกือบ เอ๊ตรงนี้มีใครตายหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมีคนตายเหรอโทษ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าเป็นพิธีไปแล้วกันนะ เราจะไม่ refresh ใหม่ด้วยก็ถือว่ามาลองเล่นแล้วกัน โอเค เออมีคนตุย ใครวะ อืมเดี๋ยว วางลาเชลไปครับโอเค อ้าวยิง โอ้โหอึดชิบหายเลยกลัวเลย โอเคเรื่อยๆ ใครตายแล้วแกแล้วใจเย็น อ๋อรู้รู้แล้วใครตายโอ้ย บ้าแล้ว ตายแล้วไม่น่าไปวับตรงนั้นเลยเออลืมไปตายแล้วไม่ไม่เสียโควต้าดีกว่าโอเคยังรอด ตกใจทำไมเนี่ย เรียบร้อย โอเคเหลือแต่ บอลสองตัวเลยนะ ที่เหลือก็เรื่อยๆแล้วชิวๆแล้ว โอเคสำหรับด่านของขวัญตัวละครหญิงนะครับ โอ้สามดาวพอดีเลย แสดงว่าตัวนี้ตัวเมื่อกี้ตายไม่ไม่เสียโควต้าครับผม <coughs> มาต่อไปด่านโปรดของคุณกีดีกว่าก็ ของขวัญตัวละครชาย <laughs> ด่านนี้ ผู้ผู้คนใจเกเรน่าจะชอบกันนะอืมเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งนะ ด่านนี้ชาวเกเรน่าจะชอบกัน เนี่ยเห็นไหมตัวละครหญิงลงลงไม่ได้เลย เอาพี่หลามไปหน่อยไหม อืมเดี๋ยว แป๊บนะเราตัวละครอะไรไปไปบ้างแล้วเนี่ย จัดใหม่เลยแล้วกัน เอาตัวละครเกเรเกเรเอาพี่เจ๊กไปหน่อยไหมไม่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  ประมาณนี้ก็โอเคอยู่หรือมั้งไม่ต้องเอาตัวละครอะไรไปเพิ่ม อ่ะลุยเลยแล้วกัน ลองลองดูว่าด่านขวัญใจชาว ชาวใจเกเรขนาดไหนเชียว ก่อนอื่นเออวางกิโลม ตรงไหนดี ไอ้ตรงนี้เลยกันหน้าทางเข้า ออสการ์เดี๋ยวนะ อืม วางโจวานไว้ตรงนี้ ตัวเลยครับเพาะเชฟเชฟ เอื้อ วางเดี๋ยวกำลังลุ้นโอเค โอเคก็ถือว่า ตีสี คงไม่เท่าไหร่แต่มั้งโอ้เดี๋ยวตัวแท้มา มาตรงไหนไม่มามาตรงเจโรมเลยนะโอ้ไม่ไม่ไม่มาสองทางเลย โอเคเอางอกไปอุ้ย สกิลโลด เชฟสกิล ซาวารุโด โทษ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 กับสกิลตัว โอเค โอ้ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวเชฟมาเลย ไม่ มา จอมมารก็มาจะ เดมอนเมสเวอร์ชันเชฟด้วยนะ ดีนะเราเชฟมาด้วยเดี๋ยวเกี่ยวนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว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  ดูเลียนออกไปก่อน เดี๋ยววางของชายมาเสริมพลังนิดนึงนะโอเค yes เราต้องตีเชฟแตกก่อน อือฮึ เอ๊ สัปดาห์นี้คงไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกสำหรับอีเวนต์ อีเวนต์เสริมเก่งอะไรพวกเนี้ย โอ้ตายแล้วเชฟ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ท่ามีมในตำนานหรือเปล่าเนี่ยท่าเชฟอะเออช่างมันเถอะ จะเรื่อยๆเลยแล้วกันเอาจริงเดี๋ยวชายก็พอแล้ว อ่ะเอาเจเลเจโรมออก อืมเดี๋ยว เอาวีรชนวางไป ครับผม โอเคโอ้โหเดี๋ยวนะ status โคตรเทพเลย ไม่น่าเป็นเชฟเลยเนี่ยหมดมาก โอเค ครับผม เดี๋ยวนะมันจะมีมารออกมาตัวนี้อีกเลย แต่อย่างนั้นไม่ได้ อะไรอะไรมากหรอกโอเค ซึ่ง คุณก็บอกว่าอีเวนต์ รอบนี้มันง่ายดีอะ ก็ถือว่าไม่มีอะไรมากกันสำหรับเออสัปดาห์นี้ที่จริง stream นี้คุณจริงว่าจะ stream วันเสาร์ด้วยแหละแต่ว่าไงล่ะวันเสาร์คนเยอะเลยมา stream วันพฤหัสแทนนะ แต่จริงก็ stream วันเสาร์ไม่ได้เพราะวันเสาร์มีแค่ด่านเดียวด่านเดียว ก็ประมาณนั้นเลยนะสำหรับอีเวนต์ เอาจริงสัปดาห์นี้มันว่างเลยไม่มีอีเวนต์หรอก ซึ่งคุณจีก็จะไม่แชร์ stream นี้แล้วกันนะเดี๋ยวใคร มาแวะดูก็ตามนั้นแล้วกัน อ่าแต่ก่อนอื่นคุณจีก็เอิมอะไรก่อน เดี๋ยวเคลียร์ quest นิดนึงแล้วกัน นะครับ ซึ่ง stream นี้ก็อย่างที่ว่าแหละสั้นผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะ <laughs> วันนี้มาเดี๋ยวๆๆก่อนจะ stream เดี๋ยวขอทำ quest ก่อน โอเค เดี๋ยวทำ quest อัพเวลตัวละครก่อน เดี๋ยวสักเดี๋ยวที่เช็คเสียงก่อนนะว่ามันดังไปหรือเปล่า เออดังไปจริงเลยเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่ผิดพลาดอะไรเดี๋ยวตอน Steam Power of Fantasy ก็อีกเรื่องหนึ่งกันนะอ่าฮะ อัพใครดีเนาะคิดก่อน <laughs> อัพใครดีอ่ะอัพ ตัวละครนี้ก่อนแล้วกันอัพไปเรื่อยๆ กดผิดกดผิดโทษโทษ รู้ไปเมื่อไหร่เขาจะมีระบบกดอัตโนมัติทีเนี่ยสำหรับ สำหรับกรณีอัพเวลเนี่ย เอาเถอะ ก็เรื่อยๆแล้วกันนะอืม โอเค มาต่อไปก็ทำ quest ส่งอะไรนะอัพค่าความสัมพันธ์ซะหน่อย อัพตัวละครหญิงแล้วกันซึ่งช่วงนี้คุณจีก็จะเลือกอัพตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะเดี๋ยวนะซึ่งตัวละครที่คุณจีอัพตอนนี้ก็อยู่อยู่คงเป็นนางเงือกเลย เดี๋ยวคุณจีต้องดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะว่าอืมมันจะนี่ไหมมันจะ ถึงระยะที่ปลอดภัยไหมว่าเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยปกติคุณจีก็ไม่ค่อยได้แชร์ตรง ตรงทำ quest รายวันนี่หว่าเอาเถอะ เอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอืม อะไรเนี่ย สัปดาห์แห่งการว่าง <laughs> ไม่มีอีเวนต์ให้ลงนะก็เรื่อยๆประมาณนี้แหละเพราะว่า stream วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปละ ส่ง quest ก่อน